พัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศนะครับและกีฬาเพื่ออาชีพ โดยเฉพาะสนุกเกอร์หกแดงได้รับความแพร่หลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลกแล้วนะครับขอเรียนเชิญ
ไทย ท่านผู้ร่วมแถลงข่าวทุกท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ เหมือนหกแดง หกแดงใช่ไหมไวเร็วแม่นยำ ดาวรุ่งก็เคยสำเร็จมาเยอะชนะเท่านั้นไม่มีโอกาสเป็นของผู้แพ้ เข้าแข่งขันเนี่ย เก่งไม่น่าดูชมครับ เพราะฉะนั้นรายการนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ให้การ
นะครับ ทุก region เนี่ยเขาจัดการ คนดูนี่ คนนั่นเกือบทุกวัน เป็นปีที่สามที่จัดแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็ที่สำคัญผู้ชนะเลิศเนี่ยของประเทศไทยเข้าชิงใหญ่ก็เพราะว่า top ของโลกเนี่ยมา สิบเอ็ด คนนะครับ ผมก็หวังว่าปีทั่วโลกสมัครเล่น ที่ชนะเลิศเนี่ยมีสิทธิ์เข้าไป เจ เอส แอล
อย่างที่ท่านผู้ว่าได้กล่าว
พงศ์นะครับผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ท่าน
แล้วก็ท่านต่อมานะครับ สุนทรนะครับ อุทินทุนะครับ เป็นกรรมการ
สุขสำราญนะครับลำดับที่ ยี่สิบห้า มาเอครับ มายุทธครับไปอยู่กลุ่ม C และพิชัยยุทธนะครับ G ครับ G good Big สิทธิชัยเชี่ยวชาญและวรวุฒิศรีสมงามต้องขอขอบคุณท่านนายกสินธุขอเสียงปรบมือเอาละครับเวลานี้เราได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่กลุ่ม A B C